สวัสดีครับ พบกับครูพี่แม็กซ์และวิทยาศาสตร์แสนสนุกกับรายการ Aksorn On Learn จากในครั้งที่แล้วนะครับ เราทราบว่าวัตถุหนึ่งชิ้นนั้นเนี่ยต้องประกอบมาจากชิ้นส่วนย่อยมากมายนะครับ และในวันนี้เรามาลองทำความเข้าใจกันดูว่า ถ้าเรานำวัสดุต่างๆเนี่ยมาให้ความร้อนหรือให้ความเย็นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับ เพียงแค่ขึ้นต้นเนี่ยก็อดใจรอกันไม่ไหวแล้วนะครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะทราบนะครับว่าเมื่อให้ความร้อนกับวัสดุแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคำถามแรกเลยก็คือความร้อนเนี่ยคืออะไรนะครับ และความร้อนมีผลต่ออุณหภูมิของวัสดุอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าความร้อนกันก่อนนะครับ ตอนเป็นเด็กเนี่ยนะครับพี่แม็กก็มีคำถามขึ้นมาว่าความร้อนเนี่ยคืออะไร ก็พบว่าความร้อนเนี่ยคล้ายๆกับความรักครับ ก็คือมองไม่เห็นฮะแต่สัมผัสได้และมีอยู่จริงนะครับ อย่าเพิ่งอ้วกนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ความร้อนเนี่ยเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งหมายความว่าสามารถถูกถ่ายโอนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งหรือถูกถ่ายโอนนะครับจากวัตถุหนึ่งไปยังอีกวัตถุหนึ่งได้ และเมื่อวัตถุมีความร้อนสะสมอยู่นะครับ นั่นจะทำให้อุณหภูมิของวัตถุเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ หลังจากเข้าใจคำว่าความร้อนแล้วนะครับคำต่อมาก็คือคำว่าอุณหภูมินะครับ มันคืออะไรนะครับ เป็นค่าที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้ในการวัดปริมาณความร้อนที่อยู่ในวัตถุนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าถ้าวัตถุสะสมความร้อนเอาไว้เยอะๆ อุณหภูมิของวัตถุก็จะสูงเลยนะครับ วัตถุนั้นเนี่ยก็จะร้อนนั่นเองครับ ถ้าเกิดวัตถุนั้นเนี่ยมีความร้อนสะสมอยู่เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ เราก็จะพบว่าอุณหภูมิของวัตถุเนี่ยน้อยต่ำนั่นเองครับ อุณหภูมิต่ำวัตถุก็ต้องเป็นไง ก็ต้องเย็นนะครับ ดังนั้นครับมานึกถึงชีวิตประจำวันกันเลยดีกว่าครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราเปิดทีวี สวัสดีครับรายการพยากรณ์อากาศครับพรุ่งนี้กรุงเทพจะมีอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส น้องๆครับเจอคำว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสเข้าไปเราอยากจะออกจากบ้านไหมครับ ไม่อยากออกนะฮะออกไปนี่หน้ามืดเลยครับ เพราะว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ยร้อนไม่ร้อน ร้อนมากๆเลยนะครับ โดยที่ถ้าเป็นร่างกายของมนุษย์เนี่ยอุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับตัวเลขนี้ครับ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ เพราะฉะนั้น สี่สิบ องศาเซลเซียสนี้อุณหภูมิสูงกว่าร่างกายมนุษย์นะครับ เราก็ไม่อยากจะเจอกับอากาศอุณหภูมิขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันร้อน แต่ถ้าเกิดนะครับเราเปิดพยากรณ์อากาศแล้วบอกว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ กรุงเทพมหานครจะมีอากาศอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสแบบนี้ยิ้มเลยครับเพราะพวกเราทุกคนเนี่ยชอบอากาศทำไมอากาศหนาวหนาวอากาศเย็นๆนะครับดังนั้นครับสรุปได้เลยว่าอุณหภูมิสูงก็คือร้อนนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำก็คือเย็นนั่นเองครับอ่ามาเลยอุณหภูมิสูงใช่ไหมก็คือร้อนครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปอากาศนะครับหรือว่าจะเป็นวัตถุใดๆก็ตามนะครับที่อุณหภูมิสูงก็คือพอจับแล้วเนี่ยก็จะทำไมโอ้โหร้อนเลยนะครับร้อนครับแล้วถ้าเป็นอุณหภูมิต่ำนะครับนั่นก็หมายความว่าวัตถุอากาศหรือของเหลวนั้นเนี่ยทำไมเอ่ยอ่าเย็นนั่นเองครับมีร้อนกับมีเย็นตรงข้ามกันนะครับโอเคทีนี้จะมีอีกคำหนึ่งมาฝากพวกน้องๆนะครับก็คือคำว่าอุณหภูมิห้องครับผมเคยได้ยินคำนี้ไหมอุณหภูมิห้องก็คืออ๋อหมายถึงห้องของเราเนี่ยมีอากาศอุณหภูมิเท่าไหร่ใช่ไหมคำตอบก็คือยังไม่ใช่นะครับอุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับก็เป็นคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งใช้กันอย่างเป็นสากลทั่วโลกแม้ว่าอุณหภูมิห้องจริงๆเนี่ยจะไม่ได้มีค่าเท่ากับอุณหภูมิห้องที่เขากำหนดมาแต่ว่าเราจะต้องใช้ตามสากลครับโดยคำว่าอุณหภูมิห้องครับ จะอยู่ที่เลขนี้ครับตึดึงตึดึงตึงตึงตึงยี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับ บางคนทำหน้างงนะครับไม่ห้องเลยค่ะไม่ห้องหนูเลยค่ะห้องหนูสี่สิบนะครับอันนี้ก็แบบเราใช้ตามเมืองนอกเขาแล้วกันนะครับเขากำหนดมาให้นะครับเพราะที่อุณหภูมิห้องก็คือเลขยี่สิบห้าองศาเซลเซียสถ้ามากกว่ายี่สิบห้าองศาเซลเซียสก็คืออ่าทำไมเอ่ยอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิห้องนะครับถ้าต่ำกว่ายี่สิบห้าก็คืออุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิห้องนะครับทีนี้เนี่ยขอพูดกลับอีกมาอีกรอบหนึ่งนะครับที่คำว่าอุณหภูมิสูงคือร้อนนั่นหมายความว่าวัตถุหรืออากาศหรือของเหลวที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยมีพลังงานความร้อนเก็บสะสมเอาไว้เยอะนั่นเองครับมี พลังงาน ความร้อนนะครับ อ่า มากนะครับเยอะนะครับดังนั้นทุกคนก็สามารถเดาได้ครับว่าถ้าเป็นอุณหภูมิต่ำก็หมายความว่าวัตถุนั้นต้องมี พลังงาน ความร้อนครับ มีอยู่มากหรือน้อยดีนะก็ควรต้องมีอยู่น้อยนะครับอ่าร้อนน้อยก็คือทำไมเอ่ยก็คือเย็นนั่นเองนะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับความสัมพันธ์ระหว่างความร้อนและก็อุณหภูมิโอเคนะครับทีนี้มาต่อกันเลยครับเราสามารถทำให้อุณหภูมิของวัสดุเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่นะครับและจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวัสดุได้รับความร้อนนะครับเริ่มต้นที่คำถามแรกกันก่อนเลยครับเราสามารถทำให้อุณหภูมิของวัสดุเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ได้ครับอ่ะ ง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าพี่แม็กมีนะครับวัตถุก้อนกลมๆอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยภายในเนี่ยก็จะมีความร้อน ความร้อนเนี่ยพี่แม็กขอใช้สัญลักษณ์ตัวแปรตัวย่อเป็นตัว Q แล้วกันนะครับ ในวัสดุนี้ก็จะมีความร้อนสะสมอยู่ครับ สะสมอยู่อ่าประมาณนี้ พี่แม็กก็เอานะครับ อุปกรณ์วัดอุณหภูมิก็คือเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ไปแตะดูแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ เทอร์โมมิเตอร์แบบประหลอดของพี่แม็กตอนนี้ก็พบว่านะครับอ่านค่าอุณหภูมิของวัตถุนี้ได้เป็นเลข สี่สิบ องศาเซลเซียสครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่แม็กอยากจะให้วัตถุนี้เนี่ยมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปก็ทำได้สองอย่างด้วยกันครับ อย่างแรกก็คือให้พลังงานความร้อนเพิ่มเข้าไปครับ และแน่นอนครับอย่างที่สองก็คือเราก็ทำให้วัตถุคายพลังงานความร้อนออกมานั่นเองครับ แต่ว่าคำถามในหน้านี้ก็คือจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวัสดุของเราได้รับความร้อนใช่ไหมครับ เรามาลองนึกภาพกันดูนะครับ วัตถุก้อนเดิมทรงกลมก้อนเดิมของเรา ในตอนเริ่มต้นมีความร้อนอยู่เท่านี้ครับพี่นะขอเขียนตัว Q สักประมาณหกตัวนะครับ ความร้อนอยู่ที่นี้หกตัว ใส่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 ความร้อนเข้าไป ใส่ความร้อนเข้าไปอีกสามตัว ตอนนี้กลายเป็นเก้าตัวแล้วนะครับ แบบนี้แน่นอนครับ ตอนแรกมีหกรับมา รับมา รับมา งั้นหลังจากนี้ครับ ทุกคนมาเดากันเลยดีกว่าว่าวัตถุก้อนนี้ต้องมีอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าอุณหภูมิต้องมากกว่าเดิมก็คือมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นตอบคำถามกันได้เรียบร้อยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวัสดุของเราได้รับความร้อน คำตอบก็คืออุณหภูมิของวัสดุนั้นก็จะสูงขึ้นนั่นเองครับ งั้นมาดูคำถามต่อมาเราก็เดาได้ไม่ยากครับ เมื่อกี้วัสดุได้รับความร้อน งั้นคราวนี้ก็คือวัสดุทำไมเอ่ยอ่าสูญเสียความร้อนหรือคายความร้อนออกจากตัววัตถุนั่นเองนะครับ งั้นเราก็มาเริ่มต้นจากวัตถุแบบเดิมเลยนะครับ เป็นทรงกลม มีความร้อนใครจำได้บ้างครับ พี่แม็กเขียนตัว Q เอาไว้กี่ตัวนี้นะ หก ตัวใช่ไหมครับ อุณหภูมิตอนนี้วัดด้วยเทอร์โมมิเตอร์แล้ววัดได้ สี่สิบ องศาเซลเซียสครับ วางทิ้งไว้เลยนะครับ สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละครับ ความร้อนนะครับก็จะออกมาครับผม ตอนแรกมีความร้อนอยู่ตอนนี้ออกมาข้างนอกครับอ่าสมมติว่ามีตัว Q เนี่ยแอบหนีออกมาครับ มีตัว Q เนี่ยแอบหนีออกมาสักสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยน้องๆนักเรียนลองสังเกตดูนะครับ ว่าทรงกลมของเราเนี่ยมีพลังงานความร้อนมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมครับ คำตอบก็คือน้อยกว่าเดิมนะครับชัดเจนมากๆนะครับเพราะแบบนี้เราก็มั่นใจและฟันธงได้เลยครับว่า อุณหภูมินะครับจะต้องต่ำกว่านะครับน้อยกว่านะครับสี่สิบองศาเซลเซียสนั่นเองครับอ่าคิดว่าน่าจะพอเข้าใจแล้วก็เห็นภาพกันมากขึ้นแล้วนะครับว่าวัตถุที่ร้อนอุณหภูมิสูงก็คือมีพลังงานความร้อนอยู่มากนะครับแต่วัตถุที่เย็นหรืออุณหภูมิต่ำนะครับก็คือมีความร้อนสะสมอยู่น้อยนั่นเองเอาละครับอดใจไม่ไหวแล้วมาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับคำถามต่อมาก็คือเมื่อกี้เราบอกว่ามีความร้อนนะครับเข้าไปในวัตถุแล้วก็ถูกคายออกมาจากวัตถุนะครับความร้อนเนี่ยถูกถ่ายเทได้อย่างไรนะครับความร้อนเนี่ยนะครับจะถูกถ่ายเทคล้ายๆกับการไหลของน้ำครับปกติแล้วเนี่ยน้ำของเราเนี่ยก็จะไหล จากที่สูงไปที่ต่ำนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามาลองมองการถ่ายโอนถ่ายเทความร้อนเนี่ยก็จะต้องคล้ายๆกันโดยเริ่มต้นนะครับพี่แม็กมีถังน้ำใบหนึ่งครับ ถังน้ำใบหนึ่งซึ่งเติมน้ำเอาไว้นะครับเป็นน้ำที่แบบว่าโอ้โหมีน้ำมีระดับน้ำเนี่ยอยู่สูงเลยและต่อมาก็มีถังอีกใบหนึ่งครับซึ่งก็หน้าตาคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามีระดับน้ำนะครับอยู่ต่ำครับแบบนี้นะครับก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ได้สามารถจะกระโดดข้ามจากถังซ้ายไปถังขวาได้ถูกต้องไหมครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพี่แม็กต่อท่อจากทางซ้ายมาทางขวา แน่นอนครับว่าต่อท่อแบบนี้แล้วนะครับระดับน้ำทางซ้ายเนี่ยนะครับก็จะต้องทำไมเอ่ยต้องลดลงครับและที่ลดลงนั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำบางส่วนนะครับได้เคลื่อนที่จากถังซ้ายมายังถังขวาครับดังนั้นเนี่ยเราจึงสรุปได้ว่าระดับน้ำทางด้านซ้ายจะลดลงครับส่วนระดับน้ำทางด้านขวาจะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเราย้อนกลับมาสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าน้ำเนี่ยจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่สูงไปบริเวณที่ต่ำและมันคล้ายกับการถ่ายเทอุณหภูมิถ่ายเทความร้อนยังไงมาดูกันเลยนะครับการถูกการถ่ายเทความร้อนนะครับเราก็จะเอาวัสดุที่มีอุณหภูมิสูง และอุณหภูมิต่ำมาวางก่อนแต่ว่ายังไม่ให้อยู่ใกล้กันนะกั้นเอาไว้เลยคนละห้องนะครับโอเคมาเลยอุณหภูมิสูงนี่ใครจำได้ต้องช่วยพี่แพ็คตอบนะครับ อุณหภูมิสูงก็คือมีพลังงานความร้อนอยู่ มากนั่นเองครับมีความร้อนอยู่มากพี่แม็กขอเขียนตัว คิว ลงไปเยอะๆนะครับเขียนเป็นสิบตัวเลยครับนี่สิบตัวโอ้โหไปจับดูตอนนี้นี่ร้อนมากๆแน่ๆนะครับหลังจากนั้นครับวัสดุที่มีอุณหภูมิต่ำก็อาจจะมีพลังงานความร้อนเนี่ยขอเขียนเป็นตัว คิว สักประมาณอืมสักประมาณ หกตัวแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและก็หกนะครับดังนั้นครับตอนนี้เนี่ยความร้อนไม่สามารถถูกถ่ายเทนะครับจากวัตถุ ที่มีอุณหภูมิสูงไปวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำได้เพราะว่าตอนนี้อยู่กันคนละที่พี่แม็กกั้นด้วยนะครับกำแพงเลยกำแพงที่มีฝ้านะครับแบบว่าป้องกันความร้อนข้ามไปข้ามมาอ่าโอเคนะครับหลังจากนั้นครับเมื่อมีอุณหภูมิต่างกันใช่ไหมพี่แม็กก็เปิดเลยนะหนึ่ง สอง สามเปิดครับปั๊บพอเปิดแบบนี้ปุ๊บนะความร้อนก็อดใจไม่ได้ครับความร้อนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเบียดกันโอ้ยอึดอัดจังเลยเบียดเราอ่ะหนีไปดีกว่านะครับหนีไปไหนเอ่ยหนีไปทางด้านขวามือครับเพราะฉะนั้น ความร้อนตัวที่หนึ่งก็จะกระโดดมาตรงนี้ครับอันนี้แพ้ก็กาทิ้งนะโอเคแล้วต่อมาความร้อนตัวที่สองก็กระโดดมาตรงนี้ครับตัวเก่าพี่แม็กก็กาทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเรามาลองนับกันดีๆอีกหนึ่งครั้งนะครับเราพบว่าวัตถุทางด้านซ้ายจะมีพลังงานความร้อนลดลงครับเหลือตัว คิว กี่ตัวมานับกันเลยดีกว่าครับจากตอนแรกมีอยู่เท่าไหร่นะมีอยู่สิบนะครับแล้วหนีไปคายไปสูญเสียไปเท่าไหร่เอ่ยไปสองครับตอนนี้ก็จะมีตัว คิว อยู่ทั้งหมดแปดตัวนะครับแต่ว่าฝั่งขวาตอนนี้เนี่ยก็มานับอีกรอบนึงครับปรากฏว่านับ นับตัว คิว เนี่ยได้แปดตัวเหมือนกันเลยนั่นหมายความว่าความร้อนก็จะถ่ายเทให้กับนะครับวัสดุรอบข้างนะครับจนกระทั่งอุณหภูมิเนี่ยเท่ากันนั่นเองครับตอนนี้วัสดุทั้งสองมีอุณหภูมิ เท่ากันครับโอเคไหมอ่าละครับได้แบบนี้มาเรียบร้อยทุกคนเข้าใจแล้วนะครับว่าความร้อนนะครับและอุณหภูมิเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรและความร้อนเนี่ยถูกถ่ายเทได้อย่างไรนะครับก็ขอเน้นว่าความร้อนจะถูกหยุดถ่ายเทนะครับจะหยุดถ่ายเทเมื่ออุณหภูมิเนี่ยทำไมกันเอ่ยเท่ากันนั่นเองครับเสร็จเรียบร้อยทีนี้เรามาดูการให้ความร้อนแก่วัสดุนะครับ การให้ความร้อนแก่วัสดุเนี่ยก็คือการทำให้วัสดุมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเอาแบบง่ายๆนะครับภาษาง่ายๆเลยก็คือทำให้ร้อนขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีวิธีการหลายอย่างมากๆนะครับไม่ว่าจะการเป็นการเผาด้วยไฟโอ้โหอันนี้โหดมากนะครับเอาบางคนบอกว่าเผาด้วยไฟนี่หนูไม่เคยเลยค่ะชีวิตนี้หนูไม่เคยเอาอะไรไปเผาไฟหนูนึกไม่ออกเด็กๆครับเด็กๆไม่เคยเอาอะไรไปเผาไฟก็จริงครับแต่เด็กๆชอบกินหมูกระทะใช่ไหมครับโอ้โหตายละ <laughs> น้ำลายไหลนะครับเลียขอบปากนะครับน้องๆโอเคนะครับเราก็เอาหมูไปย่างไงใช่ไหมแต่ว่าเราก็คงไม่ได้จุดเป็นแบบวิ่งรอบกองไฟแล้วเอาตะเกียบคีบหมูไปย่างใช่ไหมเราก็เอาไฟเนี่ยมาทำให้อะไรร้อนก่อนดีครับทำให้กระทะเนี่ยร้อนก่อนนะครับแล้วหลังจากที่กระทะร้อนแล้วเนี่ยเราก็เอาหมูไปปิ้งไปย่างบนกระทะความร้อนนะครับจากเปลวไฟก็จะถ่ายเทมาที่กระทะนั่นเองครับแล้วความร้อนจากกระทะก็จะถ่ายเทมาที่หมูหมูดิบของเรานะครับก็จะเปลี่ยนเป็นหมูสุกนะครับแต่ถ้าเกิดเด็กๆใช้เวลาย่างที่ไม่เหมาะสมเนี่ยหมูดิบก็กลายเป็นหมูเกือบสุกแปลว่ายังยังดิบอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งทานนะครับอ่ะโอเคมีการเผาด้วยไฟมีการแช่ในน้ำร้อน <laughs> ออนเซ็นนะครับออนเซ็นเอางงอีกออนเซ็นคืออะไรไปดูเรื่องชินจังนะครับชินจังจอมแก่นนะครับคุณพ่อคุณแม่ไปแช่น้ำน้ำร้อนงานน้ำพุร้อนเขาชอบแช่กันเพราะว่าอากาศต่างประเทศเนี่ยเขาทำไมนะเขาหนาวนะครับโอเคครับต่อมาก็มีการอบด้วยความร้อนนะครับแล้วก็การนำไปตากแสงแดดนั่นเองครับนี่คือกระบวนการที่ทำให้วัสดุนะครับได้รับความร้อนมีอุณหภูมิสูงขึ้นร้อนขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเราทำให้วัสดุร้อนขึ้นกันได้แล้วนะครับการทำให้วัสดุเย็นลงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปตรงกันข้ามนั่นเองครับจากที่ให้พลังงานความร้อนเพิ่มเข้าไปในวัสดุคราวนี้เราต้องหาวิธีการดึงพลังงานความร้อนออกมาจากวัสดุให้ได้แต่แน่นอนครับว่าความร้อนเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็ไม่อยากจะถูกถ่ายเทไปไหนหรอกอยู่เหมือนเดิมเนี่ยดีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้อุณหภูมิรอบๆวัสดุเนี่ยนะครับมีอุณหภูมิต่ำกว่าวัสดุนั่นเองและเมื่อรอบๆนะครับอุณหภูมิต่ำกว่าวัสดุก็จะมีอุณหภูมิสูงความร้อนจะถ่ายเทจากอุณหภูมิสูงไปยังอุณหภูมิต่ำนะครับดังนั้นก็นึกเลยฮะเอาอะไรเย็นๆมาไว้รอบๆนะใช่ไหมอ่ะทำไงดีครับอย่างแรกเลยก็คือนะครับเอาไปแช่ในตู้เย็นครับหรือเอาไปแช่ในในถังน้ำแข็งครับนึกภาพตามครูแม็กนะฮะโหอยากกินน้ำจังเลยหิวน้ำแต่น้ำมันไม่เย็นใช่ไหมน้ำไม่เย็นเนี่ยเราอยากทำให้เย็นนะครับอยากทำให้เย็นลงเนี่ยก็เอาไปแช่ในน้ำแข็งครับมาลองตอบกันดีกว่าครับระหว่างน้ำที่ไม่เย็นกับน้ำแข็งที่เย็นเจี๊ยบนะครับน้ำที่ไม่เย็นมีปริมาณพลังงานความร้อนมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำแข็งครับ มากกว่าใช่ไหมนะครับเมื่อปริมาณพลังงานความร้อนมากกว่าอุณหภูมิก็สูงกว่าพอเราเอามาวางรวมกันปุ๊บนะครับ พลังงานความร้อนก็จะถ่ายเทจากน้ำของเราไปที่ไหนเอ่ยไปที่น้ำแข็งนั่นเองนะครับเพราะกระบวนการที่จะทำให้วัตถุเย็นลงก็มีดังนี้ครับวางไว้ในถังน้ำแข็งแช่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็นหรือบางครั้งนะครับโจ๊กที่มันร้อนมากไม่ต้องถึงขั้นเอาไปแช่ตู้เย็นครับแค่เราวางในอากาศอุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิปกติ โจ๊กที่มีอุณหภูมิสูงมากๆก็จะถ่ายเทคายความร้อนออกมาข้างนอกและก็จะเย็นตัวลงนั่นเองครับ ครูพี่แม่นะครับอยากให้น้องๆนักเรียนนะครับไปทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานความร้อนอุณหภูมิกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าสองอย่างนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันก็จริงแต่เป็นคนละสิ่งกันนะครับหลังจากนั้นอยากให้ไปทบทวนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อเราทราบวิธีการที่ถ่ายเทความร้อนแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีวิธีการใดบ้างที่ทำให้อุณหภูมิของวัสดุเพิ่มขึ้นร้อนขึ้นและมีวิธีการใดบ้างที่จะทำให้อุณหภูมิของวัสดุต่ำลงหรือว่าเย็นลงนั่นเองนะครับในครั้งหน้านะครับเราจะมาเจาะลึกกันมากกว่านี้และสำหรับครั้งนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education